Ja, ja, men ska du iväg då?
พี่น้องมาเห็นแพะเราจะมาซื้อเนื้อแพะ สามีบอกว่าอยากกินเนื้อแพะแต่เราไม่ได้กิน แพะน่ารักมากเลย นี่เขามากินข้าวอยู่ไม้ซับโพดเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ แพะ เขามีขายแพะเนี่ยใบไม้ร่วงแล้วพี่น้องเต็มไปหมดเลยนะ นี่ก็นอนเรียง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่ตาจะพาไปซื้อไข่นะคะไข่จากฟาร์มไก่นะคะ แล้วก็วันนี้อากาศก็หนาวนะหน้าพี่ตาแดงหมดเลยเพิ่งกลับเข้าบ้านแล้วก็ ออกไปซื้อไข่จ้ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยจ้าทุกคนเราจะไปซื้อไข่ตามพี่ตาไปดูนะเราจะไปฟาร์มไก่นะคะ พามาเดินป่าสวยงามไหมคะไม่ได้เดินป่าพี่เห็นมันสวยแล้วมาถ่ายนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ใบไม้ร่วงใกล้จะหมดแล้วแหละค่ะ นี่ค่ะทางมัน สวย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ว้าวสวยจริงๆ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้ใบไม้เป็นสีสวยงามมากสีน้ำตาลไหม เป็นกลายเป็นสีน้ำตาลไหมนะทุกคน สวยงามสุดๆเลยค่ะ เพราะว่า เราก็อยู่ในรถจะพาไปซื้อไข่นะคะทุกคนแล้วก็ถ่ายข้างทางให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของพี่ตาดูนะคะอาจจะไม่ยาวหรอกเนาะจะ อาจจะไม่ยาวหรอกเนาะถ่ายของ วันนี้เป็นวัน ศุกร์นะนะเราจะปล่อยคลิปนี้วันอาทิตย์ดีกว่าเนาะพี่น้องเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะทุกคนเจ้าขา สองข้างทางค่ะ ทำไมหน้าจอพี่ตาซับหลับไม่ได้สวยงามตามท้องเรื่องเลยเอิมเฮิม เรื่องเอิมเฮิมค่ะทุกคนเจ้าขา ตรงนี้ละค่ะถนนจะลุกลางหน่อยนะเราไปซื้อไข่ ไม่ใช่เป็นเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มไม่ใช่ ไก่มันจะออกมาออกกำลังกายด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าไข่มันจะกินอร่อยนะเพราะเขาเขา เขาไม่ได้อยู่ในฟาร์มแบบว่า กินแต่อาหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ ไก่มันออกนอกบ้าน ไก่มันออกมาข้างนอกแล้วก็มา มาหาอาหารกินมั่งอะไรมั่งประมาณเขาก็ให้อาหารมั่งประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเจ้าค่ะแต่เอาวันนี้บรรยากาศจะมืดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแดดมันไม่ออกเนาะมันเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ต้นไม้ก็ ใบมันร่วงหมดแล้วค่ะ ทุกคน ใบมันร่วงหมดแล้วค่ะ ทุกคนเจ้าค่ะเห็นไหมนะ เดี๋ยวมันก็ต้นไม้จะตายซากแหละไม่ตายซากแหละประมาณนี้แหละใบมันร่วงเสร็จแล้วก็มันก็นอนพักผ่อนเนาะ ถึงเวลามันก็ตื่นขึ้นมาใหม่แบบนี้ เวลาหน้าสปริงนะกันเนาะ นี่ไงครับพี่น้องต้นไม้กำลังสวยงาม แต่ก็บางต้นก็มันก็ร่วงหมดแล้วนะ บางต้นมันก็ยังมีอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะฟาร์มไก่อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่า ไก่มันไก่มันเดินออกกำลังกาย เยอะอยู่นะคะทุกคน มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่เขาขังไม่ใช่อยู่ในที่อย่างเดียวนะเขาก็เดิน ออกกำลังกายนะคะทุกคนเจ้าค่ะนี่ค่ะ ร้านขายไข่ นี่ค่ะเราก็เข้าไปเองแล้วเขาจะเปิดเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงสิบเก้านาฬิกาถึงเจ็ด เจ็ดโมงถึงสิบหกแล้วแต่วัน นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะมันจะมีไข่สีขาวกับ ไข่สีขาว กับไข่สีแดง สีแดงนี่ก็น่ากินนะทุกคน แล้วก็มีไข่อันนี้ อันนี้หกสิบนะคะ อันนั้นเท่าไหร่ไม่รู้นั่นนะอันนี้หกสิบคน อันนี้หกสิบคนนะคะหกสิบคนแผงละสามสิบลูกนะคะ อันนี้เป็นไข่อันนี้ อันนี้ราคา สี่สิบ เอ๊ะเก้าสิบ อันนี้ราคาเก้าสิบจะลูกใหญ่ อันนี้เป็นไข่แบบไหนไม่รู้นี่ค่ะ นี่แพงกว่านะ อันนี้เก้าสิบนะคะทุกคน อ๋อ เป็นไก่สีนี้สายนี้ค่ะ ไก่อันนี้ มันก็สามีสเต็งแล้วเนี่ยเหรอ
Tar du tre stycken?
นี่ไง นี่ไงไก่อันนี้ลูกใหญ่ครับ
Bra.
นะ ไข่สีแดงก็มีนะคะทุกคน นี่เป็นไข่สีขาว สีขาวกับสีแดง อันไหนอร่อยกว่ากันไม่รู้นะเอาสีแดงไปแผงหนึ่งดีกว่าเนาะไม่ตัดเอาสิ นี่ค่ะพี่น้องไก่ เอาไปใส่รถก่อนนะคะ มาที่รักตามมา ตามมาสิคะ ใส่ในรถนี่นะ พี่น้องสองคนสามีมาเยี่ยมญาติ ญาติกำลังกินหญ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ โอ้หนาวมากพี่น้องจ๋า พี่ตาก็ฝากไว้แค่นี้เนอะคลิปอยู่กลางทุ่งนา เราไปซื้อไข่มาแล้วก็สามีบอกอยากกินอยากกินมาซื้อ เนื้อแพะนะคะ ทุกคนเขาขายแพะตรงนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเนื้อแพะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ